สีฟ้า
อันนั้นตัว monkey monkey อยู่ไหน
Monkey
อันนี้เอาเอาติดไปแล้วติดไปเลยครับ
Monkey
tiger
กะ
tiger อยู่ไหนครับ
ปิด
เออ panda lion lion อยู่ไหนครับ
สิงโต
สิงโต lion สิงโต อันนี้ horse ม้า ม้าอยู่ไหนครับ ม้าอยู่ที่ fourteen fourteen ไหนเลข fourteen อยู่ไหน fourteen
พิก
fourteen อันนี้ sheep แกะ
แก
แกะ
แกแก
แกะ อันนี้ goat แพะแพะ
กูด กูด
ครับโค้ดครับลูก
goat goat อ่ะแปะ goat อยู่ตรง
เอาแปะตรงไหนอยู่ตรงไหนครับแปะให้แม่ดูสิ
goat อันนี้
ปิด
elephant
เอ
eleven
นี่
elephant แปะตรงไหนครับ
นี่
นี่แปะตรงไหนเอ่ย ช้างร้องนี่
นี่
อันนี้ cow วัว วัวตรงไหนเอ่ย
อืม
อันนี้มันคือตัวอะไรอ่ะ raccoon
Mouse monkey
อ๋อ
monkey monkey.